นี่เลยค่ะ ไอติมหลอดดิวดรอป
วันนี้เราจะมากินไอไอติมหลอดแบบ แบบสุด
เกิดมาก็กับเคยเล่นจะอีเลย มี texture ของเนื้อผลไม้เล็กๆความกรุบกรุบกระกระเบาๆ
บอกเลยว่ามีคนตอบถูก
อยากตอบเลย
อาตา
One, two, three, come on! Come on, come on.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องขอผอมอฟินค่ะ วันนี้เป็นตอนขอผอขอชิม ซึ่งตอนนี้อากาศร้อน แดดร้อน ใจคนก็ร้อน แล้วต้องไปหาอะไรเย็นๆกินกันดีกว่า เขาบอกว่ามันอยู่ไม่ไกลอะค่ะ ซึ่งตอนนี้เราก็เดินเยื้องจากหน้าโรงเรียนลำปางกัลยาณี มันอยู่เยื้องๆกันเองนะคะ เขาบอกว่าเป็นไอติม เป็นไอติมที่ ยิ่งใหญ่ เพราะเป็นไอติมหลอด ใกล้ถึงแล้วคุณ นี่เลยค่ะ ไอติมหลอดดิวดรอป นะคะ มาต้อนรับลูกค้าหน่อย
สวยอ่ะ
นี่เลยค่ะภาพหนังหน้าจริงมาก บอกเลยว่าวันนี้ไม่มีไม่มีสปอนเซอร์
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเราดันด้นมาเองนะคะไอติมรู้ว่ามีหลากหลายรสชาติให้เรามาก
นั่นก็คือ
รสต่างๆ
เลิศ
นี่เลยค่ะ มาเลยค่ะ
อ่า
คือมันดูสดใส เห็นปุ๊บแล้วสดชื่น ร้านนี้แนะนำนะคะ มีส่งนะคะ
ส่งออก
ใช่ไหม ส่งเดท จริงเนี่ยส่งต่างจังหวัดได้ไหมคะ ส่งได้ แต่จะเป็นรูปแบบของเครื่องดื่มแทน เขาโฆษณาว่าของเขาเนี่ยรสชาติมันเด่นมาก รสชาติมันชัดเจน กินปุ๊บรู้ป่าวรสอะไร โดยเราจะมีแขกรับเชิญเรามาช่วยกัน challenge นะคะ นั่นก็คือคุณครูพี่โตมอนค่ะ แน่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ไม่สอนเหรอคะคุณ
อ่า
ไม่ก่อนค่ะ
ลามากินไอติม
ลามากินไอติม
เป็นลูกค้าประจำแล้ว
ประจำ
คือจริงๆแล้วว่าจะชวนเขามากินด้วยแต่แบบเอ๊ะเขากินไปแล้วก็เลยแบบเฮ้ยงั้นขอต่างคนต่างมี challenge ฉะนั้น
แต่โตมอเขากินมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะ
โอ้โ
อ่า
หรอเอาร้านนี้เขาขายตั้งแต่เมื่อไหร่
ห
เมื่อกี้เลย
เอาเหรอคะเปิดมานานแล้วตั้งแต่เมื่อกี้
เมื่อกี้ โอเคโอเค
โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะไปดูสู่ลานประลองกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ลานประลองแล้วนะคะ ซึ่งเราอยู่กับพี่ติพี่เพนเดี๋ยวจะมีการ
ค่ะ
challenge ไอติมโลด
อะไรนะคะเป็นไอติมขุนนางเนาะ
ไอติมโลด ไอติมกดนอง
ใช่
จริงๆนี่คือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า ice lolly
อ่าแตกสับสักหน่อยแตกสับสักหน่อย
มันไม่ใช่ไอศครีมมันเรียกเป็น ice lolly ice lolly มันคือการเอาน้ำผลไม้ไปอัดแท่งก็กินในช่วงหน้าร้อนทำไมต้องมาร้านนี้เพราะว่ามันรสเขาลงเพจลง
เออ เรอ
foodpanda แล้วแท่งละห้าบาท
แค่ละห้าบาทเท่านั้น
การกินไอติมของเราในวันนี้มันไม่ธรรมดา เนื่องจากว่าเรามีกฎเพิ่มเข้ามา เพราะถ้าเกิดกินธรรมดามันก็คือก็คือกินทั่วไป ให้เราต้องมีการ challenge การกินไอติมค่ะ ซึ่งเรามีกติกาเข้ามาตอนนี้ค่ะ ขอเชิญคุณ scorekeeper ของเรานะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออตัวเล็กตัวน้อยมาก
สวัสดีค่ะ
ไงคะคุณ scorekeeper ค่ะ
วันนี้เราจะมากินไอไอติมหลอดแบบ แบบสุด
โอ้ย
โดยที่เราจะมี challenge เราจะเอาไอติมเนี่ยใส่ซาที่
ซาคือตะกร้านะคะคุณ
โอเคโดยโดยคุณจอมเนี่ยจะใส่มาทีละหนึ่งด้ามหนึ่งแท่ง
เป็นปากกาเหรือคะหนึ่งด้าม
ใส่มาทีละหนึ่งแท่งคุณโตเมร่าแล้วก็คุณขุนแผนนะคะก็จะต้องจะปิดตานะแล้วจะทายว่าไอติมนั้นคือรสอะไร
ไม่ยากหรือเปล่า
เดี๋ยวก่อน
โอเค
โดยเราจะใช้ประสาทสัมผัสทั้งหมดห้าอย่างด้วยกัน
อายตนะ
เอ่ออายตนะทั้งห้า เมื่อไอติมมาถึงแล้วเราจะให้ฟังไอติมฟังไอติม ใครได้ยินไอติมนะคะได้ยินว่าไอติมนี้เป็นรสอะไร ได้ห้าคะแนน
มันมันยังไงเหรอคะไอติมเขาทำปฏิกิริยาฟองฟู่หรือยังไงคะ
ฟังไอติมก่อนใครฟังได้ได้ยินว่าเป็นรสอะไรและทายถูกได้ห้าคะแนน
เราเรียกว่าเป็นการทายโดยโสตวิญญา
อ่าห้า ใช่ อันที่สองยังปิดตาอยู่นะ
ค่ะปิตาธิปไตย
ค่ะ
จะให้จับรสชาติไอติม
เลย เหนียวเหนียว
มึง
สัมผัสสัมผัส
เหนียวเหนียวนี่นะ
ทุกแท่งมันก็เหมือนกันหรือเปล่า ถ้าเกิดจับแล้วทายได้คือกี่คะแนน
แล้ว สี่คะแนนและอันที่สามดมไอติมได้สามคะแนนถ้าเกิดดมก็ยังไม่มีใครตอบได้อีกเราก็จะให้ดู
ดูก็ง่ายนะสิ
อ่า ปิดตาดูไงตาดู
บัว ดูโดยผ่านผ้า
ดูแบบแป๊บเดียวอ่าดูแบบแป๊บเดียว
เออดูผ่านผ้า
คือให้
อ่
ให้
แป๊บ
า
ตีตีตาดูได้
เดียว ดูแบบเห็นปลายโผล่อย่างนี้หรอ
เออแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เออ
มึงเรากินกันมันธรรมดาก็ได้น้องไม่ต้อง
ไม่ได้ และอันสุดท้ายถึงจะให้ชิมได้หนึ่งคะแนนคืออะไรแล้วนะไม่รู้รสแล้วนะจืดไม่ได้
แล้วถ้าเกิดตอบผิดล่ะ
ถ้าตอบผิดจ่ายเงินถ้าตอบถูกโอน
เออค่อยสบายใจหน่อย
อืม
เอาใหม่เอาใหม่ดิ
ถ้าตอบผิดจ่ายเงินถ้าตอบถูกโอน
ถ่ายเป็นเงินสดเออ
เท่าเทียม เท่าเทียม อ่ะโอเคปิด
รู้ทีเป็นของใจได้นะ
เป็นการกินไอติมโดยใช้ประสาทสัมผัสใช้อายตนะทั้งห้า
ปิดตาจ้า เกิดมากูกลับมาเคยเรียนจะอีเลย
มึงกูต้องฟังไอติมเหรอ
ไอติมเสียงยังไงนะ
อ่ะ
แล้วนะรสชาติแรก
โจทย์ข้อที่หนึ่ง
อ่ารสนี้นะ
รสนี้นะน้องนะ สัมผัสแรกคือให้ฟัง ห้าวินาทีเริ่ม
เธอคือรถอะไรอ่ะ
อันนี้ฉันได้ฟังหรือยัง
กูได้ยินแต่รถกูได้ยินแต่รถยนต์ข้างนอก
ฟังแล้วฟังแล้ว
อ้าวฟังแล้วเหรอ
อ่ะ
ฟังแล้วอ่ะ ตอบไหม
ไม่ตอบ
ในฐานะที่ฉันเนี่ยกินมาตั้งแต่เด็กๆ
อ่ะ
ถ้าบอกว่าไม่รู้นี่จะตลกไหม ฟังจากเสียงถุงแล้วว่า มันมีเสียงกรอบกรอบแกรบแกรบคิดว่าเสียงเนี้ยมันคือเสียงของรถ โกโก้ โกโก้
อุ้ย
เป็นไงคะถูกไหมคะ
ลองจุ๋ม
ไม่ถูกจ้า
อ่า
ไม่ใช่หรอ
อ่ะลบหนึ่งสำหรับพี่เปิ้ลลบหนึ่ง
ลบอ๋อลบทีละหนึ่งใช่ไหมแต่บวกห้า
อ้าวเออกูลืมไปอ่ะมีคะแนนติดลบด้วยอ่ะลบ
ลบ
มาลบหนึ่ง
อ่ะต่อไปให้จับให้ให้จับข้อข้างบนอ่ะ
เออจากข้างนอกเผื่อเผื่อจะมี
อันนี้ชี้
texture
อาจจะรู้ว่า มันเย็นอ่ะ
ตอบไหม
ไอ้ตา
คุณตะมอนตอบไหม
ตอบฉันว่ามันมี texture ของเนื้อผลไม้เล็กๆมีความกรุบกรุบกระกระเบาๆที่ว่ามันจะต้องเป็นรส มะพร้าว มะพร้าวค่อนข้างมั่นใจ
ตอบตอบ
ผิดค่ะ
ลบสองแล้วนะ
ผิดอีกแล้วเหรอ
อันต่อไป
ดมดมดม
อุ้ย
เป็นเลย
จะหมดเวลาดมอ่ะ
อุ้ย
อะไรจ๊ะ
มันมีความนมนมอ่ะ
อ่ะตอบไหมจ๊ะตอบไหมจ๊ะ
อยากจะลองเสี่ยงตอบอ่ะ
อ่ะตอบ
อ่ะ
นมชมพูอ่ะนมชมพูอ่ะ
นี่ก็มีความคิดว่ามันจะต้องเป็นนมชมพูเหมือนกัน
ลอกใช่เหรอ
มันเย็นไม่ได้ลอกค่ะ
มาตอบมากันด้วย
ไม่ได้ลอกค่ะ
ก็ พริก พริก
มันกินแบบนมชมพูอ่ะ
ลบตาแล้วลบ
มันกินเหมือนสีแดงเฮลซ์บลูบอยอ่ะ
อ่ะต่อไปอ่ะเปิดตานิดหน่อย
ต่อไปตีเปิดตา
แง้มนะแง้มก็ความไป เปิดได้เหรอ แท่งแท่งเดียวแท่งเดียวก็พอ
สองสาม
หนึ่งวันหนึ่งหนึ่งวันสองหนึ่งวันสาม
ไม่ติดเล็กไว
ก็
อ่ะปิ๊ก
เห็น
เห็นก่อนเห็นผ่านตะกร้า และกูไม่ใส่แว่น
อะไรจ้าอะไรจ้ารถอะไรจ้า
มันสีแบบเหลืองๆนวลๆน่ะนวลแบบ
อ้าวกูตาบอดสีเลย
ครีมครีม
เออ
รสใหม่ของเขาหรือเปล่านี่แอบเห็นในเฟซมา
ว่า
รถอะไรคะ
รสอะไร ทุเรียนทุเรียน
อ่ะต่อมาต่อไหม
ตะวันตอบไหม
เดี๋ยว
นี่มองไม่เห็นเป็นสีเหลืองเลยนี่คิดว่ามันออกเป็นขาวๆขุ่นๆม่วงๆเล็กๆนี่ว่ามันคือรสเผือกรสเผือก
จะบอกว่ามีคนตอบถูก
เดี๋ยวก่อน
อ่า
ไปเฉลยในการชิม
ไอ้ให้เปิดตาไหม
เพราะว่ามันมีคนตอบถูกไปแล้ว
ไม่งั้นให้เปิดดูกินก่อน
นั่นก็คือนี่
ตัก
ชิมเลยเหรอ
นี่ไง
โคกินอะไร
ไป
เฮ้ย เฮ้ย
โคกินอะไร
รสเผือก
เผือกแหละ
สรุปรสนี้คือรส
รสเผือก
คือ
คะแนนไปก็คือ
คุณโตเมราสองคะแนน
เย้ ก่อนหน้านั้นลบ
ลบสามลบ
บวกสามบวกสองลบสามเหลือลบหนึ่ง
เออ
อ่ะรีวิวได้รีวิวได้
ปกติปกติเป็นคนชอบกินเผือกไหม
ไม่ชอบ
แล้วก็เผือกไหม
ชอบ มันไม่ได้หวานเหมือนกับไอติมเผือกทั่วไปเฮ้ยดอกอร่อยอ่ะคือไอติม homemade ถูกไหม
ใช่ค่ะ ใช้เผือกเลยใช้เผือกจริงๆหั่นบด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 แล้วก็เคี่ยวกับ
บดบดนี้เหรอบ
ดบดบด
เขาเป็นกะทิเผือก
บด
เออยั่วบดบด
อร่อยนะ ไม่ได้หวานเกินไป ไม่ได้หวานจี๊ดไม่ได้หวานโดดมันคือแบบเยี่ยมเยี่ยม เมื่อเช้าที่ก่อนมาเห็นเฟซจอบอ่ะมันเป็นสีลักษณะอย่างเงี้ยแล้ววางบนลูกทุเรียน
สีมันคล้ายกันหมดเลยนะผลไม้อะผลไม้สีจะคล้ายกันหมดเลย
เดี๋ยวกูถามก่อน จะฟังยังไงให้รู้เป็นรสเผือก บอกบอก trick สิฟังไม่ยากหากมี trick บอกสิอะไรเราต่อต่อต่อเดี๋ยวเป็นต่อไปรสต่อไปค่ะอุ้ยสดชื่นเดี๋ยวไม่ drop นะคะ อันนี้ไม่ drop จริง
วิดิวดรอปแต่ว่าอะไร
ฮะน้ำค้างหยดค่ะ
เห็นไหม
หยดน้ำค้างค่ะ
อ่ะและรอบที่สองนะครับผม
อ่ะไป
ไม่ได้ยินอะไรเลยอ่ะ
ที่การฟังที่กูหัวเราะเนี่ยอีดอกกูเวทนาตัวเอง
เหมือนไม่ค่อยจะมี texture เท่าไหร่นะ จากการที่แบบเนื้อสัมผัสมันไปกระทบกับเสียงกรอบแกรบกรอบแกรบของถูก
อีมึงก็อย่างนี้นะ
จะตอบใช่ไหมคุณตอบจะตอบ
คิดว่ามันน่าจะเป็นรสที่มีสีฉูดฉาดมาจากน้ำอัดลม
บ้า
นี่ว่ามันต้องเป็นรสน้ำเขียว น้ำเขียว
ทำไหมคะรถนั้นอ่ะ
อ่ะแม่ไม่เคยทำเลยเหรอ
ไม่เคยทำด้วย ไม่เคยทำด้วยนะ
ติดลบเข้าไปเยอะๆเลยได้ไหมคะ
ร้อยเลยได้ไหม
แต่โอ้ยพี่บอกมาพี่บอกเขา
แล้ว
ไป
ที่
อ่ะต่อไป
ต่อไปอะไร
ไม่ตอบไม่ตอบ
โอเคพี่ขุนไม่ตอบ
มันต่างจากอีไม้แรกยังไงเนี่ย
นี่มีความรู้สึกว่ามันเป็นแห้งๆเป็นแห้งๆแล้วมันแข็งแข็ง
มาถูกทางแล้ว
ถูก ละ
ตอบไหม
ยังไม่ตอบหรอกค่ะเสียคะแนน
พี่ขุนตอบไหม
ไปตอบต่อไปโดม
ดมเหรอ
ไม่ได้กินอ่ะอุ้ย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 เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
ที่พูดมาทั้งหมดเมื่อกี้ไม่ใช่เลย
ข้อนี้จะมีใครได้สามคะแนนไหม
ไม่ใช่น้ำอัดลมไม่ใช่ผลไม้อยากลองตอบว่ามันเป็นลักษณะเดียวกันน่ะแต่ให้เลือกอันเดียวใช่ไหม
เดียว
ไมโลไมโล
ตอนตอบ
นี่ขอตอบ
กินเหมือนช็อกโกแลตอะ
ว่า โอนตินโอนติน
อันเดียวกันหรือเปล่า
เดียวกันไหมหรือว่าอย่างเงี้ย
แบรนด์ที่เขาเอามาใช้เนี่ยคือแบรนด์ของอะไร
โอวันตินจริงเหรอ
อ่า
บวกเท่าไหร่บวกสี่
บวกสาม
เนี่ยเนี่ย
รู้เลยเหรอ
ใช่ใช่
รู้เลยเหรอ
กลิ่นเนี้ย
ความรู้สึกแรกแบบมันแบบเหมือนกินไอ้นั้นอะไมโลที่ที่รถโรงเรียนอะ
มีความรู้สึกว่าไม่หวานมากเพราะไมโลมันจะมีความแบบหวานหวานมากแบบว่าเหมือนมีน้ำตาลผสมมาเยอะแต่โอวัลตินเนี่ยจะจะมีน้อยกว่านี่มีความรู้สึกอย่างวิธีการกินจริงๆนะคะเราต้องดูดน้ำหวานก่อนเหมือนผึ้งดูดน้ำหวานจากดอกเข็ม
อย่างนี้เหรอ
นี่เสร็จแล้วปุ๊บให้เรากินด้าน กินแบบแล้วก็ดูดแล้วก็กินท้ายแล้วก็ดูด
รู้สึกเหมือนเป็นโอมากาเสะไอติมมามึงตอนเนี้ย
คือแบบได้อะไรมาก็กินได้อะไรมาก็กิน
ใช่แล้วแต่เชฟจะเสิร์ฟ
อ่ะต่อไปค่ะเฮ้ย
รสต่อไป
เอากินโต๊ะที่กูกินอ่ะใช่ไหม
อ่ะฟัง
เอาเวลาฟัง
รถที่สามแล้วว่ากูถามก่อนมีใครเดาไอติมจากการฟังไหมบนโลก
เดาไหมบอก
ต่อไหมต่อไหม
ไม่เดา
ไปไปว่าเย็น
มึงไปเยอะมากเลยนะ
ไอติมอะไรมีรสเดียวกันวะ
ชัดเลย
ไม่ตอบละกันเสียสูตร
ให้ ให้คะแนนหนูนำนะ
ก็ว่าคะแนนนำนี่แหละ
ต่อไป
ต่อไป
จับ
เฮ้ยพอดีพอดีมือขอลองตอบหน่อย
สี่คะแนนเลยนะ
มันต้องเป็นรสผลไม้ผลไม้ที่มีความยางในตัว
คางคก
ไม่ได้นี่ว่ามะม่วงนี่ว่ามะม่วง
เป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ
ให้เราไปดมดมปกรณ์ลำดมปกรณ์ล
ดมปกรณ์ลำ
อุ้ยกลิ่นมาไหมกลิ่นมาไหม
มีมีความเป็นอยากตอบเลย
ตอบ
มะพร้าวมะพร้าวแบบมีความเป็นกะทิอ่ะเมื่อกี้แบบเป็นครีมครีมอย่าลอกกูนะ
ตอบเอ่อโพดำโพดำ
บอกเลยว่ามีคนตอบถูก
ทีมทีมไม่ต้องเปิดตา กูแน่
ชิมเลยค่ะ
ไม่เหี่ยเลยก่อนสิ
มะพร้าว
แสดงว่าดมไว้
แต่ดมอ่ะดมมันแบบ
ถูก
ดมมันก็ได้
โอเค
โอเค
ด้วยไม่น่า
เอาไปมะพร้าวสดใช่ไหมอันนี้
มะพร้าวสด
ที่แพงห้าบาทไม่ใช่เพราะค่ามะพร้าวนะมึงค่าน้ำตาลแต่อันนี้กลิ่นชัดกลิ่นชัดจริงๆในกล้องได้กลิ่นไหมคะในกล้อง
มีเนื้อมะพร้าวด้วยเนี่ย
ในในกล้องได้กลิ่นไหมคะ แต่ว่าปิดไม่ได้เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งนะ
ไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอก
อันนี้ก็ที่สี่แล้วนะ
อ่า
กูระเบื่อเลยจะมาฟังเสียงไอ้กินเนี่ย
อันนี้ให้อย่างนี้ไหมที่เราจะเรียงใหม่รอบนี้เป็นฟังจับดูก่อนแล้วค่อยดมแล้วค่อยชิมดมแล้วมันชัด
รู้เลย
ชัด
ชัด
ตอนฟังอ่ะ
ฟังฟัง
ฟังก่อนเหรอ
ไม่เหมือนกัน
เวลาถามตอบ
หมดเวลา
มึงไม่คุยกับกูเลยอ่ะ
แล้วมันเกลียดตรงที่ทุกคนฟังนานทุกคนทุกคนพยายามฟังจริงๆทุกคนตั้งใจฟังเหมือนมันจะมีเสียงจริงๆอ่ะ
เสียงแกร็บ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 มันค่อนข้างถี่เพราะฉะนั้นเนี่ยทรงของมันต้องเป็นทรงเล็ก
ตอบเลยไหม
เสียงไอติมมันเกิดจากการที่คนอ่ะขยับไม่ใช่มาขยับ
ไม่ตอบหรอก
ต่อไปเราจะให้จับ
ไม่เป็นไรจับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จับไกลๆหน่อยเดี๋ยวได้กิน
เฮ้ยคุณโมปะวะ
ตอบไหม
ไม่ตอบ
กูไม่ตอบหรอกคะแนนกูติดลบ
อ่ะต่อไปดูให้ดูที่จอมนะดูดูดู
ได้ได้
หนึ่งสอง
สามพอ
นะ
เราวิเคราะห์เองไม่ต้องบอกกัน
มันมีสีส้มๆอ่ะมึงส้มและสีขาวว่าให้ตัวมอนตอบก่อนได้ไหมอ่ะ
มอนวิเคราะห์หน่อย
วิเคราะห์ก่อนมันก็จะสามารถมีได้ทั้งหนึ่งรสมะม่วงเชอร์เบตสองรสขนุนหรือสามรสทุเรียนก็อาจจะเป็นได้แต่ทุเรียนเนี่ยมันจะต้องมีความกะทิเพราะฉะนั้นเนี่ยสีมันจะต้องจากซื่อยี่กว่าหรือไม่ก็จากอกจอก
จากอกจอกนะ
หรือเป็นน้ำส้มแฟนต้าไปเลยแต่คิดว่าไม่น่าจะใช่
ไม่มี
รสชาติที่ไม่มี
หรอ
มึงสองรอบแล้วนะ
ไม่มีหรอ
กับน้ำอารมณ์มึงเนี่ย
เป็นน้ำส้ม
เอาน้ำส้มจริงเหรอ
ไม่ใช่แฟนต้า
ขอใช้ความเชื่อของตัวเองค่ะ
อ่า
นี่คิดว่ามันต้องเป็นขนุนขนุน
โอ๊ย
เนี่ยตอบไหม
อ่ะมันตอบซ้ำไม่ได้หรอ
ก็อยากก็อยากเอารสเมื่อกี้ที่คิดแบบเพราะเห็นแบบมันมีความแบบเป็นแบบสีเหลืองเด่นออกมานิดนึงอ่ะขอตอบขนุนเหมือนกันค่ะ
เป็นคำตอบที่
ผิดค่ะ
ถ้าเกิดมะม่วงมันจะเหลืองทั้งอันเหรอหรือยังไง
ดม
ผมแล้วทราบเลยนะชิมไหม
ชิมก็ทราบ
นี่จะไม่ให้กูรู้ใช่ไหม
อ่าดองหนึ่งสองสาม
โอ้ย
ข้อที่สอง
มันเป็นผลไม้เมืองร้อนมะม่วงอ่ะมะม่วงอ่ะ
นี่ขอตอบ
มะม่วงนะครับ
โดยการโชว์หนึ่ง
อะไรจ๊ะ
รสมะม่วงน้ำดอกไม้เชอร์เบตค่ะรสมะม่วงน้ำดอกไม้เชอร์เบตค่ะ
เขาใช้มะม่วงเบาเขาใช้มะม่วงเบาค่ะ
เปิดไหมไม่ใช่
เนี่ย
อ่าเปิดได้ดูได้
และคำตอบนั้นก็คือ
เมื่อกี้เห็นเป็นสีเหลืองอย่างเงี้ยแป๊บๆที่มันแบบแต่ข้างล่างเป็นสีขาวเมื่อกี้เป็นสีสีเงาอยู่บนพลาสติกหรือเปล่า
อ่า
อร่อยมาก
ตอนนี้คะแนนนำหนึ่งคะแนนนะครับ
อร่อยมาก
อุ้ยสีเดียวกับเสื้อ
อร่อยอ่ะอร่อยอร่อย
แน่
เต้นเลยนะ
เป็นเป็นเป็น
เป็นพรีเซนเตอร์
นักกีฬาเตะปักตะกร้ออย่างไร
อร่อยจริงอร่อยมากเพราะว่ามันไม่ใส่ไม่ใส่ครีมไม่ใส่นม
ใช่
เราใช้มะม่วงพันธุ์อะไรอ่ะ
อนุรักษ์
อนุรักษ์น้ำดอกไม้
น้ำดอกไม้มันหอมแบบ
จริงเรามีบริการไหมคะเร็ว
ฟู้ดแพ
แพนด้า
เมืองเนี่ยไปส่งได้
รถต่อไปรถสุดท้าย
มึง content creator ก็เป็นครูคนตอบก็เป็นครูเราฟังไอติมได้เหรอมึง
ให้ปิดตาชิมเลยแล้วให้ตอบทั้งสองรส
ให้ถูก
ให้ถูก
ถึงจะได้คะแนน
นะฮะตอนนี้คะแนนทุกคนเป็นยังไง
อันนี้คะแนนที่สุดคือหนึ่งคะแนนครับผม
เจ๊ล่ะเจ๊ล่ะ
ลบหนึ่งคะแนน
แสดงว่าข้อนี้จะต้อง
ตัดสิน
คะแนนสูง
เจ๊ไม่ยอมหรอก
ถ้าตอบถูกสองรสให้ห้าคะแนนตอบถูกรสใดรสหนึ่ง
ได้
สองคะแนนแข่งเขาไปอย่าง
แต่ว่าสองแท่งอาจจะไม่เหมือนกัน
ราชามาริยาจะออกมาหรือยัง
ยังไม่ออกมานะฉันจะ ออกมา เพราะฉันคิดถึงเธอนี่กานี่กา
อ่ะนี่เลย นี่เลย
อ่ะ
ให้กินเลย
ให้ดูไหม
ไม่ให้ดูให้กินอย่างเดียว และให้บอกนะอะไรอยู่บนอะไรอยู่ล่าง
อุ้ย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  เดี๋ยว
ผมกันเหรอ
ค่อนข้างมั่นใจค่ะ เชี่ยยากว่ะ
ทั้งสองรสได้ห้าตอบถูกหนึ่งรสได้สองตอบผิดได้ติดลบ
ได้อันนี้ได้อันนี้ได้ข้างบนเป็นชาเขียวข้างล่างเป็นเขียวเฮลบูบอย
อ่ะเยอะคำตอบประมาณ
อืมเนี่ยอันเนี้ยเป็นโกโก้อันเนี้ยเป็นนมเขียวครีมโซดา
อย่าวิเคราะห์เยอะจ้ะ
จะหน้าแตกเหรอ
หน้าแหกมาหลายรอบแล้ว ก็มาทั้งคู่
คนคนนั้นก็คือ
นี่แผนนั้น
ผิดค่ะ
ถูกหนึ่งอันน่ะ
ล่างถูกนมเขียวถูกโตมอน ถูกทั้งสองอัน
แล้วเราออกไม่เหลือให้แผนนะดูว่าของตัวเองอะถูกไหม
ไม่
อันบนเป็นสีอะไรอ่ะอันบนคืออะไร
ชาเย็น
เอาหรอ
สรุปผู้ชนะ
เย้ผู้ชนะเป็นไงครับเป็นไงครับ
ไม่แต่เงินสด
แหกไม่โอน
เดี๋ยวเราจะลองชิมทุกรสแบบกินจริงจัง
จริงจัง
จะกินขนุนมาก
ขนุนจ้ะ
ให้เขาดูให้เขาดูตรงเขาว่าขนุน
ขนุน
เขาบอกว่ารสเนี้ยขายดีมากเลยนะคะคุณรสนี้ขายดีมากๆนะคะรสนี้ขายดีมาก
แล้วหนึ่งกูเนี่ย ที่สุดไหม the best ไหม
อุ้ย
อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยมากให้เป็น the best เลย
Jackfruit flavor
เออ
เนี่ยเนี่ย
ขนมฟรีนะจ๊ะ
ไม่ใช่ขนุนทิพย์เป็นขนุนจริงๆเดียว เนี่ย เนี่ย
ให้เห็นเนื้อสัมผัสไง
จริงๆแบบมันว่า
และนี่อีกรสหนึ่งค่ะ
นั่นก็คือ
ทุเรียนทุเรียน
Wow.
ถ้าเราไปกินแบบว่าร้านคาเฟ่ที่เป็นแบบน้ำเฟรเฟ่เนาะกินสมูทตี้หรือว่ากินอะไรอย่างเงี้ยชาไข่มุกอะไรเงี้ยเราก็จะได้กินแค่รสนั้นรสเดียวแต่อันเนี้ยเรามาทีนึงอ่ะถ้าเราเสียห้าสิบบาทเท่ากันอ่ะแต่เราได้กินถึงสิบรสชาติ รสดูเรียน
นี่จริงๆนะคือทุเรียนไม่ใช่ภาษาไทยนะคำนี้ภาษามาเลมาจากว่าใช่มาจากว่าดูรีดูรีมันแปลว่าหนาม
หรอ
ใช่ใช่อืมเหมือนแบบ
แบบว่า
ว่า
เรากินข้าวเหนียวทุเรียนอ่ะ
เนี่ยคุณกินไม่ได้
เฮ้ย
อร่อย
ขายห้าบาทได้จริงเหรอ
นั่นแหละ
อนาคตมี plan จะทำรสอื่นไหมได้ไหมฮะ
นี่ค่ะ
ได้แก่รสอะไรคะลองลองบอกก่อน
โอ้ยเก็บไว้ก่อนเป็นความลับ
เก็บเป็นรสเก็บไว้ก่อน เอาใหม่เอาเอารสอื่นมา
ลิ้นจี่
ไม่เสียแรงที่ขับรถมาจากเชียง
เอา
ตุง เด้ รสลิชี่ คุณพี่ผ่านไปผ่านมาเมื่อกี้จิ้มได้นะครับคุณพี่ นี่แล้วนี่มีความเป็นชิ้นมีเนื้อลิ้นจี่
อืม
เฮ้ยอร่อยนะ ประเด็นคือไม่หวานจนเกินไปไม่หวานประดิษฐ์นี่หวานลิ้นจี่
Wow.
มีรสอะไรอีกที่แนะนำ
นมเย็น
เย็น
นมเย็นกินมาแต่เด็ก
โหวตขนุนที่สุดมาตอนเนี้ยนี่ว่านะ ถ้าเอาขนุนมาแกะที่ขนุนนะไปใส่กับขนมลอดช่องอ่ะจะดีขึ้นเยอะมากนี่เอารสลอดช่องสิ
อ่า
เออรวมมิตรอะรวมมิตร
รสรวมมิตร
ๆที่บอกแล้วบอกอีกรสรวมเม็ดน่ะ
จะไม่มีตา
รสอะไรอีกที่แนะนำขอรสส้มหน่อยรสส้ม
อารมณ์แรง อารมณ์แรง
ใช่
จะเอ่ยชื่อแบรนด์เขาได้ไหมอ่ะโอ้ยติมยาคู่อ่ะ
เออนี่ว่าไอติมยักษ์คู่
เบื้องหลังการทำคือไปเหมายักษ์คู่มาไม่ร้อยมันละลายแล้วมากรอกไอติม
แล้วมาใส่
มันไม่ขายยาคู่ ถ้ารถแรงเครื่องแรง
จอมจอมมาปิดรายการให้หน่อยฝากร้านฝากร้านฝากร้านมา
ฝากร้านไอติมหลอดดิวดอกด้วยนะจ๊ะ อยู่ตรงสี่แยกสีชุมร้านลำปางการปักเลยนะคะ
ค่ะง่ายๆก็ปักหมุดที่โรงเรียนลำปางกัลยาณี
อ่ะ
ตรงนี้แล้วก็ตรงขึ้นมาเลย
ตรงขึ้นมาเลย
กลายมาเล็กน้อย
ค่ะ มีเพจไหมมีเพจไหม
ตู้เด็ดมีเพจค่ะ
ขึ้นตรงนี้เลยค่ะ
ฝากด้วย
ราคาแท่งละแท่งละ
ห้าบาทเท่านั้นมีหลากหลายรสชาติตอนนี้มีสิบห้ารส
ตอนนี้มีกี่รสชาติแล้วคะ ถ้ามาที่นี่ต้องบอกก่อนนะในฐานะที่เป็นคนที่มาครั้งแรกแนะนำคือรสขนุนที่สุดคุณคุณคนแนะนำอะไร
ขนุน
ขนุน
ขนุนคือ the best จริงๆ
และมาเร็วหมดเร็วเมื่อกี้ที่ประทับใจหนึ่งอันก็คือมะพร้าวมะพร้าวอร่อย
มะม่วงเหรอคะมะม่วง
เออมะม่วง เอามะม่วงอีกเอามะม่วงอีกเอามะม่วงเอามะม่วงให้หน่อยเอามะม่วงหมด
มะม่วงหมดแล
เอาหมดแล้วเห้รอ
ว
เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่เคยริมไม่เคยลองก็ไงครับ
มา ลองกันเลยค่ะ
หรือ
หรือสั่งผ่าน foodpanda ได้แล้วนะจ๊ะ
Delivery ผ่านเพจได้ไหม
ได
เออ
้
แต่สั่ง foodpanda สักหน่อย
ติดต่อเข้ามาให้มียอดหน่อย
เดี๋ยว
และวันนี้
วันนี้เดี๋ยวเราก็จะไปสรุปกันนะคะว่าเราใช้เอ่อมีค่าเสียหายเท่าไหร่กับร้านตรงนี้ก็ตามฝากร้านไอติมหลอดดิวดรอปด้วยนะคะ ที่จังหวัดลำปางแท่งละห้าบาทโปรโมชั่นวันนี้ซื้อไอติมแถมไม้
ค่ะ
อ่า
คุณพี่ขอทำมากินได้นะคะไอติมคุณพี่ขา
กินได้ค่ะมามากินได้
อากาศร้อนๆขอให้เราใจเย็นๆขอให้ไอติมดรอปอยู่เป็นเพื่อนคุณในช่วงหน้าร้อนนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนกับช่องขอพอมอฟินตอนขอพอขอชิมคลิปหน้าจะทำอะไรกันนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
Come on, come on.